สวัสดีชาวอีสานน้องๆหรือสายเชือดสุผู้สุคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไอซีลองจุดลูกไข่นะน้องๆนี่เห็นไหมวันนี้เราสิจุดลูกไข่หรือขนมโบราณลงไปในนี่เลยชักโครกนะครับผมนี่ก็คือชักโครกนะ <laughs> เอ้ยไม่มีคอนเทนต์จะทำน้องๆมันต้องวิปริตหน่อยนะวันนี้โอ้นี่มันก็คือชักโครกที่ว่าไม่ได้ใช้มาประมาณร้อยล้านปีแล้วนะโอเค มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับผม โอเคอันดับแรกก็ขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อนนะพี่คิดว่ากล้องของพี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ขากล้องไม่ค่อยสีดีเท่าไหร่นะครับน้องๆ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวอ้ายขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ โอ้พี่คิดว่ามันต่ำไปนะน้องๆเดี๋ยวพี่ขอขยับมันจักหน่อยหนึ่งนะ โอเค มันสีสั่นๆหน่อยนะช่วงนี้น้องๆพี่ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะพี่จะทำให้น้องๆได้เห็นบรรยากาศเมื่อเราจุดลงไปนะครับผม โอเค พี่ได้ทำการยืดขากล้องข้างใต้อยู่นะน้องๆอย่าเพิ่งซีเรียสกันนะ เออ โอเค พอเราได้ที่แล้วเราก็สิตั้งอยู่ประมาณนี้นะน้องๆเห็นไหมครับผมหากใครพร้อมแล้วนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่ก็คือขนมนะน้องๆ <laughs> ขนมกินไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการจุดพร้อมกันเลยนะยี่สิบห้านัดลงไปในชักโครกนะครับนี่ก็คือประทัดไข่มังกรนั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคพี่ได้เทลงไปหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเอา ประทัดไข่มังกรหนึ่งลูกขึ้นมาโชว์ให้น้องๆได้เห็นกันนะว่าพี่จะต้องใช้ในการจุดนะโอเคเห็นไหม พี่จะใส่ไปแค่นั้นแหละเพราะว่าพี่เหลืออยู่แค่นั้นนะ เดี๋ยวพี่จะได้ไปซื้อประทัดอีกแล้วช่วงนี้ ประทัดหมดแล้วไม่มีไม่มีประทัดทำคลิปแล้วนะช่วงนี้ โอเค หากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็สิจุดแล้วก็สิดึกลงไปเลยนะน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคพี่ก็สิดึกลงไปเลยนะคอยดูนะครับ ว้า โอ้ดูนั่นสิครับผม เมื่อกี้แค่ยี่สิบห้านัดนะน้องๆ โอ้ ชักโครกดำปีเลยนะน้องๆดูนั่นสิ โอ้ ว้าวมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน โอ้เดี๋ยวพี่ขอไม้เขี่ยจังหน่อยหนึ่งนะ โอ้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูใกล้ๆนะครับผม มันคือชักโครกร้อยปีนะ โอ้ดูได้สิครับ โอ้ ดำคือเรือเลยนะ <laughs> ไม่มีแนวสีทำนะน้องๆพี่โอ้โหพี่มันเป็นคนล้างโลกจริงๆนะเกิดมานี่โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูใน slow motion กันอีกสักหนึ่งรอบนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับน้องๆไปชมกันเลย โอ้ โห ขนาดใน slow motion มันยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับน้องๆ หากเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็ไม่รู้พี่จะไปจุดแสแล้วน้องๆอย่าลืมไปดูกันนะครับคลิปพี่ลงทุกวันนะครับผมวันไหนที่พี่ไม่ได้ลงพี่ก็จะไปโพสต์ในชุมชนนะน้องๆก็จะได้เห็นนะน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับว่าที่พี่เขี่ยนั้นมันคืออะไรนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ จากรอบที่แล้วนะครับที่พี่ที่พี่บอกว่ามันดำปีเลยนะน้องๆนี่ก็คือชักโครกนะครับผมที่มันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะพี่ก็ได้มาเจอนะมื้อนี้อาจจะได้จุดลูกประทัดไข่มังกรลงไปในชักโครกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย